จุดชนวนความระทึก ระเบิดโปรเจกต์ภาพยนตร์แอคชั่นทริลเลอร์ ฟอร์มระอุแห่งปี
둘 다 강도형과 관계 있습니다.
Decibel ลั่นระเบิดเมือง
폭탄이다.
우리 애가 저기 있어요. 우리 애가 저기 화장실에 있다고!
ที่สุดของความระทึกนาทีต่อนาทีกับปฏิบัติการหยุดวินาศกรรมเสียงก่อนที่ทั้งเมืองต้องย่อยยับ
여보세요? 당 신 누구야? 아니 잠 깐만, 특종 때문에 기자예 요?
ชั่วโมงนี้ เราขอเจาะลึกชนวนระทึกที่พร้อมจะลั่นความน่าดูจนทะลุเดซิเบล ลั่นวินาศกรรมเสียง Decibel ลั่นระเบิดเมือง คือภาพยนตร์โปรเจกต์ยักษ์ที่ทุ่มทุนสร้างและได้รับการจับตามองอีกเรื่องหนึ่งของเกาหลีที่แค่พล็อตก็โคตรมัน
니들 알고 있 었 지? 중 령님 혼자 해결할 수 있 는 그런 문제 가 아니에요.
เมื่อเมืองทั้งเมือง กลายเป็นระเบิดเวลาผู้ก่อการร้ายวางแผนจ้องยึดเมืองด้วยระเบิดสั่งการด้วยเสียงชนิดพิเศษทันทีที่ความดังแตะ 100 เดซิเบล
대피하기 전에 터집니다.
ระเบิดจะทำงานทันที
큰 소리가 나면 터지는 폭탄이에요.
โดยมีหลายหมื่นชีวิตเป็นเดิมพัน
다음 타겟 아시아드 주경장 S열 11번.
당신 누구야?
ลั่นบ็อกซ์ออฟฟิศเปิดตัวขึ้นอันดับหนึ่งบนบ็อกซ์ออฟฟิศเกาหลีตั้งแต่ Day One พร้อมกับเสียงตอบรับที่บอกต่อกันดังจนคว้าสกอร์จากผู้ชมเฉียดร้อยเต็มลั่นซุปเปอร์สตาร์กระหึ่มเอเชียการร่วมงานครั้งแรกของ3ซุปเปอร์สตาร์เกาหลี
남은 소리폭탄입 니다.
นำโดยคิมแรวอนนักแสดง A-list ของวงการ
100데시벨 넘.
ในบทบาทอดีตผู้บัญชาการกองทัพเรือที่ต้องกู้ระเบิดให้ทัน
예.
하나 둘 셋 넷
แข่งกับความดังเสียงร่วมด้วยนักแสดงหนุ่มฮอตฝีมือปังอีจงซอกในบทอดีตกัปตันเรือระดับมันสมองที่มาพร้อมกับแผนระเบิดเมืองที่คาดเดาไม่ได้
어디 를 터뜨릴 까요?
รวมทั้งการเดบิวต์บนจอภาพยนตร์ครั้งแรกของชาอึนอู ไอดอลสุดฮอตจากวงแอสโตร
반장 님이 아닌 부장 님이 어디 있습 니까?
ที่สลัดลุคใสสู่บทนายทหารเรือสุดเข้มที่แน่วแน่ในทุกสิ่งที่เขาลงมือทำโดยอีกหนึ่งความพิเศษเพื่อความสมจริงนักแสดงทั้ง 3 คนได้กัปตันเรือดำน้ำตัวจริงมาร่วมทีม Acting Coach ให้กับการรับบทของพวกเขาด้วย
선택을 안 하면 둘 다 죽어요. 어디로 갈래요?
ลั่นงานสร้างเดือดคาบสมุทร สิ่งที่นักแสดงและทีมงานทุ่มให้กับผลงานเรื่องนี้เรียกว่าคุ้มค่าตั๋วแน่นอนทั้งนักแสดงนำอย่างคิมแรวอนที่ขอเล่นฉากแอคชั่นด้วยตัวเองเกือบทั้งเรื่องหรือการถ่ายทำใน location big อย่างสนามกีฬาขนาดใหญ่หรือสวนน้ำที่ต่างเป็นเป้าหมายของวินาศกรรมเสียงในเรื่องรวมไปถึงการค้นคว้าข้อมูลอย่างหนักเพื่อสร้างฉากเรือดำน้ำขนาดกว่า 4,000 ตันที่ออกมาเหมือนจริงจนนักแสดงยังตะลึง
어디를 터뜨릴까요?
เมื่อเมืองทั้งเมืองกลายเป็นระเบิดเวลา 100 เดซิเบลคือเดิมพันเตรียมลุ้นสุดขีดความมันไปกับแอคชั่นทริลเลอร์ number one ของเอเชีย Decibel ลั่นระเบิดเมือง
안 돼, 나와!
1 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์